เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม RyozIfeR แคสเตอร์สายกระสอบทรายครับ <laughs> วันนี้เราก็อยู่กับเกม Samkok Reborn ทรี ดี นะครับ แล้ววันนี้ฮะเราจะมาแนะนำการอัปเกรดอาวุธครับ ซึ่งเป็นระบบใหม่นะ นั่นก็คืออัปเกรดอาวุธสีแดงให้เป็นสีทองนะครับ ก็กำลังจะเข้าไทยวันที่ หก นี้แล้วนะครับ ก็เขาเรียกว่าเอาของเกาหลีมาให้ดูก่อนนะครับ เผื่อจะมีอะไรที่แบบคล้ายๆกันหรือว่าเปลี่ยนแปลงกันนิดนึงอะไรอย่างนี้จะได้เขาเรียกว่าดูเป็นรีวิวกันก่อนแล้วกันนะครับ โอเคฮะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะ แล้วก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ทีหนึ่งนะครับ โอเคฮะ เนื่องจากคอแตกไปแล้วนะวันนี้จะขอใช้เสียงโทนปกติแล้วกัน <laughs> ก็ถ้าใครได้ดูคลิปกาชาคัมภีร์ไปก็คอแตกไปนะฮะ ก็เสียงอาจจะเขาเรียกว่าเป็นโทนนี้นะฮะ เออเรียบร้อย คุณหมีไออีกแล้ว เออน้องหมานี่เวลาอัดคลิปหรือเวลาไลฟ์นี่เขาเอาจริงๆนะ เขาอยากมีส่วนร่วม โอเค อ่ะไปครับก็ เดี๋ยววันนี้เขาเรียกว่าไปกันแบบไวๆเลย เงื่อนไขมันมีเขาเรียกว่าอ่าสั้นๆนะครับ เข้าใจง่ายๆเลย โอเค อาวุธที่จะใช้อัปเกรดเป็นสีอ่าจากสีแดงเป็นสีทองได้เนี่ย จะต้องมีระดับอาวุธ อ่าที่รวมถึงชุดด้วยนะครับที่ ยี่สิบห้า นะครับ เริ่มต้นนะ เพราะมันจะอัพเป็นเขาเรียกว่าข้ามทีละสิบเวลเลย ยี่สิบห้า เนี่ย อัพปั๊บจะกลายเป็น สามสิบห้า ส่วนเขาเรียกว่าเกรด อาอาวุธระดับ สามสิบ เนี่ย อัพปั๊บจะเป็น สี่สิบ นะครับ อาจจะเป็น สองเกรดนี้ที่อัพได้นะ แต่ว่าของในวันนี้เนี่ยจะมีแค่เกรด ยี่สิบห้า อัพเป็น สามสิบห้า ให้ดูนะครับ โอเคสำหรับอาวุธและก็ชุดแล้วเนี่ยมีเครื่องประดับด้วยนะครับ เครื่องประดับก็ทำได้เหมือนกันนะ อยู่นี่นะครับ อ่าเครื่องประดับก็จะเช่นเดียวกันนะครับ ก็ ยี่สิบห้า ไป สามสิบห้า แล้วก็ สามสิบ ไป สี่สิบ วันนี้ก็จะใช้ ยี่สิบห้า ให้ดูเหมือนกันนะครับ ก็เขาเรียกว่าอ่าเวลาอัพแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นสีทองเนาะ คุณเอกอัพมาแล้วแหละ แต่ว่าพี่ไปถอดได้เรียบร้อยแล้ว <laughs> ไประเบิดคุณเอกของคุณเอกทิ้งมาแล้วนะฮะ ก็สำหรับใครที่อยากจะเขาเรียกว่าถอดใส่ถอดใส่สำหรับ เขาเรียกว่าเขาเรียกไงดีแบบทำสีทองแล้วแล้วก็ไปสามารถเขาเรียกว่ากดเกิดใหม่ได้เรื่อยๆนะครับ เหมือนเวลาเรากดเกิดใหม่อาวุธทั่วไปนะ ประมาณนี้ โอเคครับป่ะเดี๋ยวไปดูเงื่อนไขกัน อ่ะจิ้มไปตรงนี้เลย มันจะมีฟังก์ชันใหม่นะครับ ก็คือตรงนี้เหมือนแบบเป็นแบบพวกพระอาทิตย์ตรงเกราะเนี่ยเนาะกดเข้าไป ปุ๊บ นะครับ อ้อเงื่อนไขนี้เนี่ยจะเปิดก็ต่อเมื่อตัวละครหลักเรามีเลเวล เก้าสิบห้า นะครับ แล้วก็ เราผ่านหอคอยปีศาจชั้น หกร้อย ขึ้นไปนะครับ อันนี้อ้างอิงตามข้อมูลเซิร์ฟไทยนะนะครับ แล้วก็ ต้องบอกว่า มันใช้หินเหลืองอ้วนและหินเหลืองผอมแล้วกัน หินเหลืองอ้วนเนี่ยใช้ของพวกอาวุธกับชุด หินเหลืองผอมใช้กับเครื่องประดับเรียกว่าอย่างนี้นะ <laughs> ไม่รู้เรียกมันชื่อว่าอะไร เห็นมันอ้วนกับผอมเรียกแบบนี้แล้วกันง่ายๆดี โอเคของเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยใช้จุดละ สองชิ้นสองเม็ดนะครับ ก็เวลาเรากดเนี่ยเราก็เขาเรียกว่า กดทะลวงปึ๊ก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 ไปได้เลยนะครับ ส่วนหินนี้เนี่ยเดี๋ยวออกไปนิดนึงก่อนจะกดอัพนะครับ ช่องทางแรกที่จะหามันได้เลยนะครับ นั่นก็คือได้จากเขาเรียกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว กดเข้าตรงนี้ เออหอคอยปีศาจ โอเค อ่ามันจะอยู่นี้นะครับ มันก็จะบอกว่า อ่ามันจะได้หินเหลืองอ้วนกับหินเหลืองผอมมานะครับ ก็จะมีโอกาส drop ในหอคอยปีศาจเนอะนะครับ ก็จะ run ตามเขาเรียกว่าชั้นที่เราได้ไปแหละนะครับ เหมือนของทั่วไปตามนี้เนอะนะครับ โอเค ส่วนอีกช่องทางนึงที่จะที่จะได้รับมันมาเนี่ย อ่ะตรงนี้ก็กดรับมันได้นะ ถ้าเกิดว่าเราจะแบบเรียกเรียกรับมันแบบว่าตามปกติอะไรเงี้ย อีกช่องทางทางนึงเป็นร้านค้าสิร้านค้าอยู่นี่ ตอนอัดคลิปดึกๆอยู่นะฮะ อาจจะเบลอๆหน่อยนิดนึงขออภัยด้วย อ่า ร้านค้าปีศาจนะครับหอคอยปีศาจก็จะสามารถซื้อได้นะครับ ก็จะมี limit นะ อืม พอดีคุณเอกเขาซื้อ limit ไปแล้วนะครับ ก็ตรงนี้แหละเดี๋ยวเราพอเข้าเซิร์ฟไทยแล้วก็มาดูนี้กันว่ามันจะซื้อ limit ได้เท่าไหร่นะฮะ โอเค แล้วก็อันนี้เป็นอัปเดตนิดนึงแล้วกันนะครับ ไม่แน่ใจว่า patch ไทยจะตามมาหรือเปล่านะ ในกรณีอ่าเขาเรียกว่าในร้านค้าตรงนี้เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าของส้มให้ซื้อด้วยเนาะ ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นอ่าน่าจะเป็นร้านค้าพวกอารีนาและเทียมทานนะครับ แล้วก็ร้านค้ากิวนะ จะมีของส้มให้ซื้ออย่างละชิ้นนะครับ อืม ก็สามารถเขาเรียกว่าดองดองไว้เผื่อได้นะเผื่อใครสนใจนะฮะ ส่วนร้านค้าอื่นไม่มีแล้วแหละนะครับ อ่า ประมาณนี้ถือว่าแบบอัปเดตให้นิดนึงแล้วกันกดมาเจอพอดีนะครับ ป่ะเดี๋ยวไปอัพอาวุธกัน เอ้ยเดี๋ยวปิดตัวปิดตัว โอเค ป่ะกดเข้าไปเลย อ่ะเดี๋ยวลองกดดูนะฮะ ก็เดี๋ยวลองจำค่า status ไปเนอะนะครับ ตรงนี้มันก็จะบอกว่าเหมือนแบบโจมตีกายภาพเท่าไหร่โจมตีเวทเท่าไหร่เนอะแล้วอัพแต่ละจุดจะเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็จะเพิ่มจากเท่าไหร่เนี่ยแสนหนึ่งเนอะมาเป็นแสนสองกลมๆนะครับ เอาประมาณนี้ก่อน อ่ะกดปุ๊บ อ่า มันก็จะบวกแล้ว ขั้นต่อไปก็แสนสองเป็นแสนสามอะไรอย่างนี้เนาะ อ่ะนะครับ เดี๋ยวกดรัวๆไปเลยแล้วกัน ก็จะหนึ่งสองสามสี่ห้า อ่ะห้าจุดก็พอดีแหละสิบชิ้น ปึ๊ก ปึ๊ก รู้สึกเราสตาร์ทกันที่แสนหนึ่งเนาะ เดี๋ยวดูวิจะไปจบที่เท่าไหร่ โห จุดสุดท้ายเพิ่มโหดไปไหมเนี่ย สามแสนเลยเหรอสามแสนปึ๊บ นี่มาแล้ว โอ้โห รู้สึกว่าก่อนที่เราจะอัพเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณแสนหนึ่งเนาะ โห อัพแล้วแบบสามแสนสี่อ่ะ เอาเรื่อง โอ้เราได้ status แบบว่าพิเศษเพิ่มด้วยนะ โคตรเถื่อนโคตรเถื่อน แล้วก็เปลี่ยนรูปลักษณ์อาวุธให้เป็นเขาเรียกว่าอาวุธระดับสีทองนะครับ อ่า ก็จะดูเขาเรียกว่า อ่า เหมือนดาบอนิเมะอนิเมะไปนิดนึง <laughs> โอเค ไม่เป็นไรเน้นใช้งาน แล้วก็จะมีแบบวิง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 อ่า การเขาเรียกว่าอัพอาวุธทองก็เป็นแบบนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูเครื่องประดับกันนะฮะ โอเค เครื่องประดับเนี่ยเหมือนกันนะครับ ก็อันนี้เราใช้เกรดยี่สิบห้าเนอะเอ้ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอขอย้อนไปดูหน่อยขอข้ามไปดูเกรดหน่อย อ่าจริงด้วยนะครับ ก็อย่างที่บอกไปเนอะว่าเวลาเราเขาเรียกว่าอัพอาวุธจากยี่สิบห้าเนี่ยมันจะมันจะเป็นสามสิบห้าแน่นอนละนะครับอ่าโอเค ส่วนเขาเรียกว่าถ้าเรามีอาวุธสามสิบเราอัพเป็นสี่สิบได้นะครับ อ่าคุณเอกบอกว่าใช้หินแบบเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วก็บริหารทรัพยากรเอาดีๆแล้วกันนะครับ ว่าจะอัพระดับไหนก่อนหลังอะไรอย่างนี้นะฮะโอเคป่ะ เครื่องประดับดีกว่า เหมือนกันครับกดตรงนี้ปุ๊บ เครื่องประดับเนี่ยจะเขาเรียกว่าใช้สามจุด ต่อหนึ่งชิ้นหนึ่งเครื่องประดับนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจุดหนึ่งใช้สองลูกเหมือนกัน อันนี้จะใช้หินเหลืองผอมนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวกดเลยแล้วกันเนาะนะครับ อันนี้ก็ status base มันอยู่ที่ประมาณสักอ่าตรงนี้พวกเราสตาร์ทแบบพวก อ่าสามแสนสี่เนาะแปดหมื่นแปดหมื่นเนาะโอเคครับบ่ะเดี๋ยวไปดูกัน จบที่เท่าไหร่ ปุ๊บ มันเพิ่มแต่ละจุดเยอะมากเลยนะ นี่ดีดไปล้านแล้วอะโคตรเถื่อน เนี่ยดูดิ กดปุ๊บ โห คือต้องบอกว่าฟังก์ชันนี้นี่ โคตรดีเลยนะ เออ คือแบบเพิ่มพลังแบบ โอ้โห เพิ่ม stat เพิ่มอะไรรัวๆเลยดูดิ ตะกี้เราสตาร์ทกันที่ประมาณ น่าจะตรงนี้ ตรงนี้จำได้แล้วเป็นค่าอะไรนะฮะ แต่ว่าตรงนี้เป็นพวก เป็นพวกแบบโจมตีแน่นอนนะครับ ก็แบบ เด้งจากแปดหมื่นอะมาเป็นสองแสนสามอะคือถ้านับแค่พลังโจมตีนะ ข้างบนไม่แน่ใจแล้วข้างบนจำไม่ได้อาจจะเป็นแบบพวกอ่า พวกค่าเลือดอะไรหรือเปล่าเงี้ยนะฮะ เออ เพิ่มมาโคตรโหด นะครับ ก็ เรียกว่าง่ายๆเลย ไม่ต้องทำอะไรมาก ส่วน อ่าเซิร์ฟไทยเราเนี่ยจะใช้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวต้องดูกันอีกทีนะ เพราะว่าบางทีแล้ว based on server มันจะไม่เหมือนกัน เพราะเพราะว่าเท่าที่เขาเรียกว่าทำคลิปมาจากอิงจากเกาหลีบางอย่างมันก็เปลี่ยนเนาะนะครับ ก็อาจจะปรับเขาเรียกว่าเป็นสมดุลของไทยอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับว่าจะว่าจะใช้ชิ้นไหนอะไรยังไงก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับ อาวุธ ที่จะทำเนี่ยมันเริ่มต้นได้ที่ ยี่สิบห้า และ สามสิบ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยของมันใช้เท่ากันก็ลองดูแล้วกันจะทำชิ้นไหนนะครับ แล้วก็จะเขาเรียกว่า จะซื้ออะไรยังไงจะเก็บจากหออะไรยังไงก็มาลองดูแล้วกันนะครับ เพราะว่ายิ่งไต่หอขึ้นไปได้สูงเนี่ยมันก็จะยิ่งคำนวณของได้เยอะเนาะนะครับเนี่ยพวกเนี้ย ก็แนะนำว่าตอนนี้ไต่หอได้กันไล่ๆไต่ไปก่อนแล้วกันนะครับไต่มันสูงๆจะได้แบบเขาเรียกว่ามีโอกาสได้ไอหินอ้วนกับหินผอมออกมาเยอะๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้ ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะฮะสำหรับเขาเรียกว่าอาการรีวิวระบบใหม่แบบไวๆเนอะวันนี้ไวมากนะครับ ก็การอัปเกรดอาวุธระดับสีแดงให้เป็นสีทองนะครับ ประมาณนี้ส่วนถ้ามีคำถามอื่นๆก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ วันนี้อาจจะ กดกลับไปกลับมานิดนึงนะฮะพอดีตอนอัดนี่น่าจะประมาณเนี่ยไม่ใช่ประมาณอะประมาณตีสามนะ <laughs> เป็นมนุษย์กลางคืนดึกๆและอะไรประมาณนี้แบบเขาเรียกว่าสมองแล่น จริงก็ไม่แล่นหรอกง่วง <laughs> แต่ก็เขาเรียกว่าอยากทำคลิปให้ดูกันนะฮะ อ่ะยังไงก็เขาเรียกว่าอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะ แล้วก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ทีหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ผม Ryozifer แคสเตอร์สายกระสอบทรายต้องลากันไปก่อนละครับ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่สำหรับคลิปครั้งหน้าและอะไรครั้งต่อไปครับ วันนี้ไปก่อนละครับ ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายนะ